ขอให้รวยปังปัง ขอให้
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีนะคะ มาเจอกับพี่จิ๊กนะคะ กับบรรยากาศนะคะ ที่แสนร่มรื่น
คนจนจน
โอ้โห เย็นมากเลยวันนี้
กลายเป็นคนรวย
เฮ้
ขอให้บุญดุลช่วย
ชีวิตปลอดภัย จงอย่าเจ็บอย่าป่วยสิ้นไร้โรคาทั้งชาตินี้ชาติหน้า ตลอดไป
ใครทำการขายให้ขายดีขายดี หากใครเป็นหนี้
ชะ
ขอให้หมดเร็วไว
โอ้วันนี้อากาศสบายมากเลยนะคะ ขอบอกเลย สดชื่น เฮ้
หากใครคิดทอง ขอให้ทองเต็มไหหากว่าท่านนอนหลับขอให้จงฝันดีตื่นมาอีกทีขอให้ชีวิตจงสดใส
ขออวยพรให้ท่านทุกๆคน จงผ่านพ้นทุกวิกฤตใดๆ
จงมองโลกในแง่ดีเข้าไว้
เฮ้
เดี๋ยวอะไรมันก็ดีดีดี
รวย ปังปังปัง ดัง เปรียงเปรียงเปรียง
ตามด้วยชื่อเสียงก็ไกล
วันนี้นะคะกับหัวข้อนะคะทำไมต้อง โฟร์ วาย แอล
จะทำอะไรให้สำเร็จ
ก่อนจะรับสิ่งดีๆกันนะคะ เดี๋ยวนะคะ ขอเบิกบานก่อน
ให้รวยปังปัง
เรียกองค์แป๊บหนึ่ง
ขอให้ดังเปรียงเปรี
เฮ้
ยง ขอให้มี
สวัสดีธรรมหาเศรษฐีที่เข้ามา
ยิ่งขึ้นไป
เฮ้
ขอให้คนจนจน
กลายเป็นคนรวย
ขอให้บุญดุลช่วยชีวิตปลอดภัย
จงอย่าเจ็บอย่าป่วยสิ้นไร้โรคาทั้งชาตินี้ชาติหน้า ตลอดไป โหวันนี้อากาศดีมากๆเลย ใครที่เข้ามาทักทายกันได้นะคะ เฮ้ วันนี้กับอากาศที่แสนเย็นสบาย อากาศสบายสบาย
คน
แล้วเราก็จะคุยกันแบบสบายสบาย
จงมองโลกในแง่ดีเข้าไว้
เฮ้
เดี๋ยวอะไรมันก็ดีดีดี รวย
ปังปังปัง เปรียงเปรียงเปรียง
ตามด้วยชื่อเสียง
ก้องไกลทุกที่ จะทำอะไรให้สำเร็จด้วยดี จะทำอะไรให้สำเร็จทุกที
ใครที่อยู่ตรงนี้ ขอให้รวยขอให้รวย
รวย ปังปังปัง ดัง เปรียงเปรียงเปรียง
ตามด้วยชื่อเสียงก็ไกลทุกที่
เดี๋ยวจบเพลงนี้นะคะ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลย
จะทำอะไรให้
เรียกองค์แป๊บหนึ่ง
ทุกทีใครที่อยู่ตรงนี้ ขอให้รวยขอให้รวย
รวย ปังปังปัง
มาสปื้สปาร์กันหน่อยแล้ว
อ่ะมาสปื๊ดสปาร์ตอ่ะไม่ต้องสปื๊ดสปาร์ตแล้วนะคะ เดี๋ยวนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ มาเจอกับโค้ชพี่จิ๊กนะคะ ที่หน้านะคะ หน้าเฟซนะ จะบอกว่าหน้าเพจนะคะ ที่หน้าเฟซนะคะ วันนี้นะคะเราจะคุยกันนะคะ ถึง เรื่อง โฟร์ วาย แอล ว่าทำไมต้องทำ โฟร์ วาย แอล โฟร์ วาย แอล ดียังไงนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ต้องขอให้ทุกคนนะคะ ชมกับธรรมชาตินะคะ วันนี้โอ้โห ถึงอากาศข้างนอกนะคะ อากาศข้างนอกมันร้อนนะ แต่ว่าวันนี้นะคะ โค้ชนะคะ พามานะคะ อยู่กับบรรยากาศที่สดชื่นนะคะ ข้างหลังเห็นไหมคะ ต้นไม้นะ ต้นไม้นะคะ โอ้โห แล้วก็ลมก็พัดมานะคะ ลมก็พัดมามันเย็นสบายนะคะ ดูแล้วสบายตา ดูแล้วสดชื่นใช่ไหมคะ อืม โค้ชยังชอบเลยอ่ะ เออ รู้ไหมว่าที่ไหน รู้ไหมคะว่าที่นี่ที่ไหน สถานีตำรวจ <laughs> ที่นี่คือสถานีตำรวจนะคะ คือที่สถานีตำรวจมันจะอยู่ข้างๆบ้านเนาะ เขาจะมีรั้วเนาะ กำแพงรั้ว กำแพงที่เป็นกำแพงปูน <laughs> รู้ไหมว่าโค้ชทำยังไงเข้ามา ใช้วิธีเอา เอาโต๊ะนะคะ เอาโต๊ะมารองนะคะ แล้วก็ปีนข้ามรั้วมา เพราะว่ามันอยู่ใกล้กันไง ขี้เกียจนะคะ ขี้เกียจปั่นจักรยานนะคะ อ้อมมาทางเข้าทางด้านหน้านะคะ ไม่รู้ว่าตำรวจเขารู้เขาจะจับโค้ชหรือเปล่า <laughs> คือแอบเข้ามา แอบเข้ามา แต่ แต่ตะกี้นะคะ แต่ระหว่างที่มานะคะ จะตั้งกล้องนะคะ ก็มี ก็มีตำรวจออกมาดูแหละ ก็เลยขออนุญาตท่าน ท่านก็เลยบอก เออ ตามสบาย <laughs> เฮ้ย แต่ชอบอะ คนไม่เคยนะ ไม่เคย ก็มาดูแล้วแหละว่า เออ มัน มันน่าไลฟ์สดนะ มัน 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 มันร่มรื่นนะคะ มันร่มรื่นมากๆเลย ชอบอะ โค้ชชอบแบบอะไรที่เป็นธรรมชาตินะ แต่ส่วนมากนะ บ้านโค้ชมันจะไม่มีนะ มันจะไม่มีอะไรที่แบบว่าร่มรื่นแบบนี้นะคะ ปกติจะไลฟ์นะคะ แต่ข้างบนบ้านนะคะ เนาะ มันก็น่าเบื่อเนาะ แต่พอเราออกมาอย่างนี้ โอ้ รู้สึกว่า มัน มันดีจังเลยอะ ธรรมชาตินะ มัน มัน มันยังไงอะ อ่ะ วันนี้ก็สบายสบายไหมคะ เห็นไหม วันนี้ขอสบายสบายนะคะ ก็แต่งตัวนะคะ เสื้อยืดนะคะ ธรรมดานะคะ หน้าก็ไม่ได้แต่งนะ เราอาศัยนะคะ แสงจากธรรมชาตินะคะ อาศัยแสงจากธรรมชาตินะคะ ทาปากนิดนึงนะคะ เออ มันก็ธรรมชาติไปอีกแบบนึงนะคะ เราไม่ต้องเติมเสริมแต่งอะไรมากมาย เราให้ธรรมชาติช่วย เห็นไหมคะ อืม จะเข้าเรื่องหรือยังพี่จิ๊ก มึงนี่อารัมภบท <laughs> <laughs> ก็ขออารัมภบทหน่อยเพราะว่าชอบจริงๆนะคะชอบชอบชอบธรรมชาตินะชอบมันมันลมมันเย็นสบายด้วยนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีคนที่เข้ามานะคะก็วันนี้นะคะจะมานะคะ พูดนะคะว่าทำไมนะคะโค้ชถึงเลือกนะคะ โฟร์ วาย แอล นะคะต้องเกริ่นแบบนี้ก่อนนะคะว่าโค้ชเนี่ยเคยนะคะเคยทำไม่ใช่เคยนะคะคือทำอยู่แล้วตอนนี้ก็ยังทำอยู่ทำ ที เอส ดับเบิลยู นะคะของแม่ครูสิตาด้วยนะคะแล้วนะคะโค้ชนะคะก็รู้จักครูพี่ตุ้มเนาะครูพี่ตุ้มที่เป็นเจ้าของแบรนด์ โฟร์ วาย แอล นะคะครูพี่ตุ้มก็ทำนะคะ โฟร์ ไอ ที เอส ดับเบิลยู เหมือนกันเป็นผู้นำหลักล้านนะคะส่วนโค้ชนะคะก็เป็นนะคะตำแหน่ง วี ไอ พี เนาะตำแหน่ง วี ไอ พี ของ ที เอส ดับเบิลยู นะคะก็จะเห็นพี่ตุ้มนะคะครูพี่ตุ้มนะคะไปสอนนะคะไปแนะนำสิ่งดีๆนะคะคือพี่ตุ้มจะแบ่งปันสิ่งดีๆตลอดเอ้ยเราก็ชอบนะเราก็ชอบนะว่าเอ้ยทำไมผู้หญิงคนนี้ทรงพลังจริงๆนะคะผู้หญิงคนนี้ทรงพลังจังเลยผู้หญิงคนนี้พูดนะเราอยากเป็นเหมือนเขาจังเลยอ่ะเขาคือแรงบันดาลใจนะคะรองจากแม่ครูสิตานะคะก็คือครูพี่ตุ้มนะคะที่โค้ชนะคะมองว่าเป็นไอดอลของโค้ชที่โค้ชมองว่าโค้ชจะ ยังไงอ่ะเดินตามเขาโค้ชอยากมีชีวิตแบบเขานะคะแบบครูพี่ตุ้มแบบครูสิตานะคะก็ได้ไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวครูพี่ตุ้มไม่รู้จักโค้ชหรอกแต่โค้ชน่ะรู้จักครูพี่ตุ้มนะเอาไม่เป็นไรเขาไม่รู้จักเราเราไม่เป็นไรเนาะเรารู้จักเขาเราเรียนรู้จากเขานะคะก็เลยติดตามนะคะไม่ว่าจะเป็นหน้าเพจนะคะหน้าเฟซนะคะคือโค้ชน่ะบอกบอกก่อนว่าก็เป็นคนที่นะคะรักการเรียนเหมือนกันไม่ว่าพี่ตุ้มนะคะจะไปหน้าเฟซหรือหน้าเพจนะคะโค้ชนะคะก็จะไปติดตามเนาะก็จะตามเรียนวันไหนที่ไม่ได้เรียนหน้า แบบสดนะคะก็ขอย้อนนะคะบางทีก็ย้อนนะคะ นี่แหละมันจึงเป็นนะคะเหตุผลนะคะ ให้โค้ชนะคะติดตามครูพี่ตุ้มมานะคะแต่ตอนแรกไม่ได้ว่าจะมาทำ โฟร์ วาย แอล เนาะไม่ไม่คิดว่าจะมาทำหรอกนะคะพอดีนะคะเราเราก็ฟีดฟีดเจอนะคะว่าครูพี่ตุ้มน่ะเขามีโปรเจกต์นะคะยกพลขึ้นบกสอง ตอนนั้นเป็นยกพลขึ้นบกสองตอนนี้ก็ก็ยังเรียนอยู่นะคะคือยกพลขึ้นบกสองเนี่ย ครูพี่ตุ้มนะคะให้ เขาเรียกว่าอะไรให้ผู้ เขาเรียกอะไรคนที่เขาประสบความสำเร็จนะคะคอร์สนี้เป็นเป็นการรวมตัวของคนที่เขาประสบความสำเร็จจาก โฟร์ วาย แอล นะคะมาแบ่งปันความรู้มาบอกเทคนิคนะคะคือโค้ชเป็นคนที่ชอบเรียนรู้อยู่แล้วเนาะก็เลยแล้วก็รักครูพี่ตุ้มศรัทธาครูพี่ตุ้มเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะคะพอมีโปรเจกต์นี้ขึ้นมานะคะพอมีโปรเจกต์ยกพลขึ้นบกสองขึ้นมาก็เลยนะคะลงเรียนคุณรู้ไหมราคาคอร์สนะยกพลขึ้นบกสองแค่สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทแต่สิ่งที่ได้นะคะก็คือได้แชมพูนะคะตั้งโสตั้งคู่หนึ่งนะคะคือ ชุดหนึ่งน่ะมันสามร้อยหกสิบแล้วใช่ไหมแล้วก็ได้นะคะทรีทเมนต์นะคะทรีทเมนต์มาบำรุงนะคะมาบำรุงผมนะคะเป็นสมุนไพรเนาะอีกนะคะกระปุกหนึ่งแล้วก็ได้สบู่นะคะอีกก้อนหนึ่งรวมราคาแล้วนะคะมันก็ มันก็เกินน่ะ แค่แชมพูชุดหนึ่งมันก็สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทเอ้ยมันก็สามร้อยหกสิบแต่ค่าคอร์สนะคะมันไปสาม สาม ค่าคอร์สมันสองร้อยเก้าสิบเก้าแต่ราคาค่าของนะคะโอ้โห เกือบพันนะคะแต่จ่ายแค่แต่จ่ายแค่สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทเราได้เรียนคอร์สนะคะสี่คอร์สนะคะสี่คอร์สนะคะซึ่งเราได้เรียนจากครูพี่ตุ้มด้วยนะคะแล้วก็เหล่าผู้นำนะคะที่เขาประสบความสำเร็จกับแบรนด์ โฟร์ ไอ แอล เนี่ยเขามาบอกเทคนิคนะคะว่าเขาทำยังไงเขาถึงขายดีเขาทำยังไงนะคะเขาถึงนะคะ มีชีวิตที่ดีนะคะคุณรู้ไหมว่าคนที่เข้ามานะ โฟร์ วาย แอล ต้องบอกเลยว่าไม่ใช่คนรวยนะคะเป็นคนที่มาจากรากหญ้าเป็นคนที่ไม่ ไม่มีไม่มีเขาเรียกว่าอะไร คือไม่ได้รวยมาก่อนนะเป็นคนจนมาก่อนทุกทุกคนแต่พอเข้ามา โฟร์ วาย แอล ใช่ไหมครูพี่ตุ้มนะคะซึ่งเป็นครูนะคะกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดสอนนะคะวิธีคิดนะคะสอนวิธีลงมือทำว่าทำยังไงนะคะแต่เออเดี๋ยวต้องเกริ่นก่อนว่าครูพี่ตุ้มนะคะเป็นคนที่นะคะ แต่เป็นเป็นเจ้าของแบรนด์เนาะแต่ก่อนไม่ประสบความสำเร็จเลยนะคะมีหนี้นะคะสองล้านกว่าแล้วเป็นเจ้าของแบรนด์ที่ไม่ประสบความสำเร็จเลยมีหนี้เยอะนะคะแล้วแบรนด์ โฟร์ วาย แอล นะคะก็คือ ได้ต่อเดือนน่ะแค่หลักแสนแสนสองแสนอย่างเงี้ยมันก็ไม่พอนะคะเพราะว่าเป็นเจ้าของแบรนด์มันต้องได้เยอะกว่านี้ใช่ไหมครูพี่ตุ้มก็เครียดแล้วก็เป็นหนี้ใช่ไหมแล้วทีนี้ครูพี่ตุ้มก็เลยนะคะเจอแม่ครูสิตาแล้วก็ไปเรียนรู้นะคะไปการตลาดเหนือมนุษย์กับแม่ครูสิตาแล้วครูพี่ตุ้มนะคะก็เลยนะคะติดตามแม่ครูสิตามาตลอดจนนะคะสามารถพาธุรกิจ โฟร์ วาย แอล นะคะไปสี่ร้อยล้านนะคะแล้วก็ตอนนี้นะคะก็ยิ่งขายดีมากๆใครที่มาทำกับครูพี่ตุ้มครูพี่ตุ้มนะคะจะเอาความรู้จากที่นะคะได้เรียนรู้จากแม่ครูสิตาจากการไปคอร์สไปแคมป์นะคะมาบอกนะคะว่าทำยังไงนะคะสอนทีมงานสอนนะคะก็เหมือนกันเนี่ยเวลาที่โค้ชเข้ามานะคะเข้ามา โฟร์ วาย แอล เนี่ยครูพี่ตุ้มก็มาสอนเหมือนกันสอนทั้งนะคะที่หน้าเฟซและก็ในกลุ่มปิดด้วย อืม มันจึงทำให้โค้ชนะคะเรียนรู้ว่าเออความไม่รู้นี่มันแพงจริงๆเรานะคะขายของออนไลน์ไม่เป็นนะคะ ใครก็ตามที่ขายของไม่เป็นนะคะ ต้องมานะคะ โฟร์ วาย แอล เพราะคุณรู้ไหมว่าอะไร เพราะ เอ่อ เจ้าของแบรนด์นะคะ เจ้าของแบรนด์อื่นนะคะ เขา เขาไม่ได้มาสอนคุณแบบนี้นะ เขาไม่มาสอนวิธีคิดนะ เขาไม่ได้สอนวิธีให้คุณนะคะ ว่าทำอย่างนี้มันถึงได้ มันถึงขายได้ มันถึงประสบความสำเร็จ เขามีเทคนิคกันมากมายเลยนะคะ โอ้โห ลมเย็นชอบจังเลย นะ นี่แหละมันจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมนะคะ โค้ชถึงเลือกนะคะ ทำ โฟร์ วาย แอล นะคะ ทำ ที เอส ดับเบิลยู ด้วยนะ แล้วโค้ชก็มาเลือกนะคะ ทำ โฟร์ วาย แอล ด้วย คือโค้ชนะคะ อยากรู้ว่า โฟร์ วาย แอล อ่ะ เขามีวิธีคิด มีวิธีนะคะ ทำยังไงเขาถึงประสบความสำเร็จ เขาถึงขายดี คือเราก็อยากหาความรู้ใส่ตัวเองนะคะ แล้วนะคะ ไอ สิ่งที่เราได้ตอบกลับมานะคะ มันคุ้มค่ามากๆ มันคุ้มค่ามากๆนะคะ ตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าจะขาย โฟร์ วาย แอล นะ แต่พอเรานะคะ สั่งสินค้ามาเนาะ เราสั่งสินค้ามา เอ้า <laughs> ต้องขออภัยนะคะ ต้องขออภัย เพราะว่า หน้าจอมันดับอะ มืดไหม <laughs> มืดไหมคะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะคะ อ่ะ หน้าจอมันดับไปนะคะ หน้าจอมันดับ อ่ะ นั่นแหละ มันจึงทำให้โค้ชนะคะ ตัดสินใจนะคะว่า เออ พอเราได้สินค้ามาแล้วนะ เราอยากเรียนคอร์ส อ่ะ พูดง่ายๆ เราอยากเรียนคอร์สนะ สินค้าเราไม่ได้สนใจเท่าไหร่หรอก แต่พอนะคะ ครูพี่ตุ้มนะคะ ส่งสินค้ามาให้เรานะคะ เราลองใช้แชมพูดู เอ้ย จากที่เราผมร่วง จากที่เราเป็นรังแค มันหาย มันหายนะคะ แล้วยังไม่ถึงเดือนนะคะ แล้วเรานะคะไปบอกต่อ เราขายได้ เอ้า ทำไมมันขายง่ายจังเลย ก็ผลิตภัณฑ์มันดี แล้วเราบอกต่อด้วยความจริงใจใช่ไหม มันจึงทำให้เรากล้านะคะ ที่จะนะคะ ร่วมนะคะ ทำ โฟร์ วาย แอล กับครูพี่ตุ้มนะคะ นี่จึงเป็นเหตุผลนะคะ ที่ทำให้นะคะ โค้ชตัดสินใจว่า เออ โฟร์ วาย แอล นะคะ ก็เป็นอีกนะคะ สินก็เป็นอีกนะคะ ธุรกิจหนึ่งนะคะ ที่โค้ชนะคะ อยากจะแนะนำให้ทุกๆคน เขาจะมีการสอนนะคะ เขาจะมีการสอนให้คุณนะคะ ตั้งแต่คุณที่ตั้งแต่คุณไม่เป็นเลยนะคะ ใครที่ทำออนไลน์ไม่เป็นเลย ไม่รู้ว่าจะทำยังไง ที่นี่นะคะ เขามีนะคะ ครูนะคะ มาสอนคนที่เขาประสบความสำเร็จมาสอน และตอนนี้นะคะ ก็ข่าวดีมากๆเลย ข่าวดีสำหรับทุกๆคนนะคะ ที่ต้องการนะคะ อยากจะมีรายได้บนโลกออนไลน์ อยากจะสำเร็จบนโลกออนไลน์ แต่ยังไม่รู้นะคะ ว่าจะทำแบรนด์ไหน แต่ยังไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงนะคะ แนะนำเลยนะคะ ตอนนี้มีโปรเจกต์ยกพลขึ้นบกสามนะคะ ของครูพี่ตุ้มอีกนั่นแหละนะคะ เขานะคะจะมีเหล่าผู้นำนะคะที่เขาประสบความสำเร็จที่เขารับกำไรนะคะหลักแสนขึ้นไปนะคะเขานะคะจะมาถ่ายทอดเทคนิควิธีการวิธีคิดว่าเขาทำยังไงเขาถึงประสบความสำเร็จว่าเขาทำยังไงเขาถึงนะคะจับกำไรหลักแสนแล้วก็มีรายได้เข้ามามีทีมงานเข้ามามากมายเขาจะจับมือคุณนะคะตั้งแต่สอนนะคะว่าคุณเริ่มต้นยังไงคุณใส่วิคุณเปลี่ยนวิธีคิดก่อนให้วิธีคิดคุณก่อนแล้วจับมือคุณทำนะให้ช่วยให้คุณนะคะว่าโพสต์แบบนี้นะแต่งรูปแบบนี้นะโปรไฟล์แบบนี้นะแล้วก็หัดทำให้คุณไลฟ์สดนะคะทำให้คุณกล้านะคะเอาเทคนิคต่างๆที่เขาขายได้มาบอกต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าโปรเจกต์นะคะยกพลขึ้นบกสามนะคะมันจะเขาเรียกว่าอะไรมันมันมันจะอัพอัพขึ้นจากโปรเจกต์ยกพลขึ้นบกสองนะคะมันจะดีกว่าแน่นอนนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะยกพลขึ้นบกสามนะคะคุณรู้ไหมว่าคุณนะคะจ่ายแค่เพียงหกร้อยหกสิบหกบาทแต่คุณรู้ไหมว่าสิ่งที่คุณจะได้คืออะไรคุณจะได้คอร์สเรียนนะคะคอร์สเรียนสี่คอร์สซึ่งเป็นคอร์สนะคะที่ครูพี่ตุ้มมาสอนและก็เหล่าผู้นำนะคะมาสอนเทคนิควิธีการแค่นั้นยังไม่พอนะคะแค่นั้นยังไม่พอคุณจะได้สินค้านะคะแชมพูหนึ่งชุดมูลค่าสามร้อยหกสิบบาทแล้วคุณก็ยังจะได้นะคะสครับนะคะสครับที่มาใช้นะคะขัดนะคะหน้านะคะสครับหน้าและก็ลำตัวนะคะให้คุณสวยผุดผ่องเลยนะคะแล้วเท่านั้นยังไม่พอคุณจะได้นะคะเซรั่มนะคะเซรั่มหนึ่งขวดเซรั่มเนี้ยมันมีมูลค่านะคะห้าร้อยเก้าสิบบาทห้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะเออเดี๋ยวลืมบอกไปว่าไอสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีคนที่เข้ามาสวัสดีค่ะนะคะเท่านั้นยังไม่พอนะคะคุณนะคะจะได้เซรั่มเนาะมูลค่าห้าร้อยเก้าสิบบาทหนึ่งขวดนะคะแชมพูหนึ่งชุดก็สามร้อยหกสิบแล้วใช่ไหมแชมพูขวดหนึ่งสามร้อยหกสิบเซรั่มนะคะห้าร้อยเก้าสิบนะคะแล้วสครับนะคะก็สามร้อย สามร้อยห้าสิบบาทแล้วนะคะสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นยังไม่พอคุณยังจะได้สบู่น้ำผึ้งนะคะสี่สูตรซึ่งแต่ละก้อนนะคะก้อนละหนึ่งร้อยบาทสี่ก้อนก็สี่ร้อยแล้วนะคะมูลค่านะคะมูลค่ารวมแล้วนะคะ หนึ่งพัน นะคะประมาณหนึ่งเกือบ สองพัน อะประมาณเกือบ สองพัน แต่คุณรู้ไหมคุณไม่ต้องจ่ายเกือบ สองพัน นะคะแต่คุณจ่ายแค่เพียงหก ร้อยหกสิบหก บาท คุณนะคะจะได้เรียนคอร์สสี่คอร์สที่จะจับมือคุณนะคะ ให้เป็นตั้งแต่ที่คุณไม่เป็นอะไรเลย ให้คุณเป็น ให้คุณเก่ง ให้คุณนะคะ ขายได้ขายคล่องและมีทีมงานนะคะ บอกเทคนิควิธีการต่างๆ และยังจะได้รับสินค้าอีกนะคะ โอ้โห คุ้มมากๆ โปรเจกต์นี้คุ้มมากๆนะคะ เหมือนจ้างคุณมาเรียน คอร์สนี้เหมือนจ้างคุณมาเรียน คือคุณได้สินค้าไป ไปแบบคุ้มมากๆล่ะ เกินราคาคอร์สมากๆเลยนะคะ แล้วยังจะได้เทคนิคได้วิธีการต่างๆนะคะ จากเหล่าผู้นำจากครูพี่ตุ้ม โอ้โห สุดยอดมากๆ สำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถนะคะ ทักแชทโค้ชมาได้เลยนะคะ โค้ชยินดีแนะนำนะคะ โค้ชยินดีแนะนำนะคะ อืม สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เข้ามานะคะ สวัสดีนะคะ ก็นะคะ ขอฝากไว้สำหรับใครที่อยากมีนะคะ รายได้ รายได้บนโลกออนไลน์ อยากจะมีรายได้นะคะ ที่จะไปเลี้ยงชีวิตที่ยังไม่รู้ว่าเออจะทำยังไง คุณพรสาสวัสดีนะคะ สวัสดี สวัสดีคนที่เข้ามานะคะ นั่นแหละ ถ้าวันนี้คุณอยากมีรายได้บนโลกออนไลน์ คุณอยากนะคะ พี่วันเหรอ <laughs> พี่วันหวัดดี <laughs> คุณอยากมีรายได้บนโลกออนไลน์นะคะ ถ้าคุณสนใจนะคะ สามารถทักแชทโค้ชมาได้เลยนะคะ ยินดีเป็นพี่เลี้ยง ยินดีแนะนำนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็นะคะ ไปแล้วนะคะ ไปแล้วนะคะ เหมือนวันนี้จะคุยนานมากๆ เพราะอะไรรู้ไหม ชอบอะ ชอบบรรยากาศมันนะคะ ชอบบรรยากาศนะคะ ลมเย็นสบายนะคะ แล้วก็อากาศดีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกนะคะ ว่าจะมีอะไรมา มา มา มาส่งต่อให้ทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ